สาวลาวที่บอกว่าคนไทยส่วนมากขอทานแดก ผมอยากให้มาดูคลิปนี้เหลือเกิน
อันนี้คือประเทศไทยนะครับ การขอทานเป็นคนต่างด้าวมาขอทานในประเทศไทยไม่ได้ เราคนไทยก็ขอทานไม่ได้นะครับ ว่าอันนี้คนไทยไหม อันนี้เป็นคนกัมพูชาใช่ไหม
ค่ะ
เรามาเองไม่ได้ ต้องไหมครับ มีคนพามาส่ง ขอตลอดเลย
รู้ไหม มีคนถ่ายรูปลงเต็มไปทุกวัน
มานั่งแท็กซี่กันมา
มาค่ะ
หากเจออีกนะครับ ต้องจับส่งตำรวจนะ ต้องบอกก่อนว่าขอทานไม่สามารถขอได้ในที่สาธารณะนะครับ กรุงเทพมหานครทั้งหมดมาขอทานไม่ได้
นี่แหละครับทุกท่าน นี่คือล่าสุด เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่เทศกิจของประเทศไทยเนี่ย จับกุมชาวกัมพูชา เข้ามาขอทานในประเทศไทยอีกแล้ว มันผิดกฎหมาย อันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพูดดีนะเนี่ย เขาพูดดีตามที่ฟังเนี่ย ชาวกัมพูชาที่ถูกจับตอนนี้เนี่ย นั่งรถแท็กซี่มา มาขอทานในประเทศไทย แล้วไม่ใช่มากันแค่หนึ่งคนสองคนนะ เขาจับทุกวันทุกวัน ที่สาวลาวบอกว่า ประเทศไทยส่วนมากขอทานแดกเนี่ย เห็นหรือยังว่าชาติไหนที่เข้ามาขอทานในประเทศไทยมากที่สุด ส่วนมากเขมร จับทุกพื้นที่ทุกจังหวัดในประเทศไทย คนที่ขอทานนะ ยิ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวพัทยา ภูเก็ต กรุงเทพ เขมรซะส่วนใหญ่ อยู่ในต่างจังหวัดของประเทศไทยในเขตภาคอีสานนะครับ จับพระปลอม เดินธุดงค์ มาทุกรูปแบบนะครับ มาจากเขมรล้วนๆ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าประเทศไทยเนี่ย เข้ามาแล้วเนี่ยทำไมจับแล้วทำไมต้องมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ มันต้องให้คนไทยด้วยกันนะครับรณรงค์ อย่าให้เงินขอทาน เพราะเราเห็นส่วนมากตามที่อยู่ในคลิป มันไม่ใช่คนไทยเลย มันมีแต่เขมรล้วนๆ คิดดูนะครับ นั่งแท็กซี่มาขอทาน แสดงว่ามันยึดเป็นอาชีพ ทุกพื้นที่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสำโรง สมุทรปราการ ตามห้าง มาบุญครองนะครับ ตามหน้าวัดหัวลำโพง แถวสีลมนะครับ เยอะแยะเลยนะฮะทุกคน ก็ไม่สามารถที่จะปราบปรามได้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าขอทานในประเทศเขมรเองเนี่ย คนไทยเขาจะไม่ว่าเลย นะครับ คือเวลานักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ย เจอขอทานเนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะเป็นนครวัดสถานที่ท่องเที่ยวของกัมพูชาเราก็จะเจอเด็กๆใช่ไหมครับ ทั้งคนแก่นั่งขอทานกันเป็นกลุ่มๆหรือวิ่งตามนักท่องเที่ยวอันนี้เป็นเรื่องปกติในกัมพูชา แต่ในประเทศไทยคนไทยเราเนี่ย ไม่ได้ขอทานนะ คนเฒ่าคนแก่ คนไทยนะครับ ส่วนมากแก่เฒ่าก็เอาพ่อแม่ไปไว้ที่ต่างจังหวัด เลี้ยงดูกันเองเราไม่ได้ให้พ่อแม่ญาติพี่น้องมาขอทาน ผมฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยพูดนะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่ไทยพูดการขอทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ฟังเจ้าหน้าที่นะครับเอาลองฟังอีกรอบหนึ่งทุกคน
อันนี้คือประเทศไทยนะครับการขอทานเป็นคนต่างด้าวมาขอทานในประเทศไทยไม่ได้เราคนไทยก็ขอทานไม่ได้ นะครับ ว่าอันนี้คนไทยไหม อันนี้เป็นคนกัมพูชาใช่ไหม
ค่ะ
เรามาเองไม่ได้ต้องไหมครับมีคนพามาส่งขอตลอดเลย
มากันอยู่ นี่รู้ไหมมีคนถ่ายรูปลงเต็มเลยทุกวันเลยรู้ไหม
มานั่งแท็กซี่กันมา
มาไม่ค่ะ
หากเจออีกนะครับต้องจับส่งตำรวจนะต้องบอกก่อนว่าขอทานไม่สามารถขอได้ในที่สาธารณะนะครับกรุงเทพมหานครทั้งหมดมาขอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม การขอทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แถมเป็นต่างด้าวต่อให้คนไทยไปนั่งขอก็ไม่เหมาะสม เพราะเขาต้องจัดระเบียบ กรุงเทพ กรุงเทพเป็นเมืองนักท่องเที่ยวจะต้องสะอาดจะต้องสวยงาม ทุกวันนี้ภาพลักษณ์กรุงเทพเนี่ยที่เสียหายนะ ไม่ใช่คนไทยเพราะต่างด้าวล้วนๆคุณเห็นไหมครับตามฟุตบาทสถานีรถไฟฟ้า สะพานลอยเนี่ยนั่งกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วไม่พอนะทำให้สะพานนี่เลอะเทอะหมด สกปรกมีกลิ่นเหม็น บางทีถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ไปไล่ ก็ปูเสือนอนทั้งคืนฉี่เยี่ยวอยู่ตรงนั้นเลย เห็นไหมครับสังเกตไหมกรุงเทพ เขาถึงมีเทศกิจ ช่วงตี 2ตี 3นะครับเขาต้องล้างถนนทำความสะอาด เพราะว่ากรุงเทพมันเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุด นะครับในเอเชียติดอันดับโลกที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุด ถ้ายังมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวแล้วมาเจอแบบเนี้ยนะครับ ผมว่านะครับถ้าพูดถึงต่างด้าวนะ ต่างด้าวที่สร้างปัญหามากที่สุด ในประเทศไทยเนี่ย เรื่องแบบนี้นะเรื่องวิ่งกรีดกระปุงกระเป๋าขอถุงขอทานผมยกให้เขมรนะอันดับหนึ่งเลยอยู่ในประเทศไทย ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเห็นไหมที่ถนนข้าวสาร ก็กรีดกระเป๋า ฉกมือถือเป็นไง ถูกจับไม่รอด แล้วก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ถูกจับนะฮะ คือจะปล่อยมาทุกรูปแบบนะฮะ ถ้าประเทศไทยสร้างกำแพง กูว่าปีนเข้ามาไม่ได้นะ ต้องผ่าน ตม. อย่างเดียว ตราบใดที่ประเทศไทยนะครับยังไม่สร้างกำแพงนะ มันก็จะมาตามช่องธรรมชาติ แล้วกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย ถ้าไม่จริงจังนะ ในอนาคตก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เจ้าหน้าที่ที่เขาทำเนี่ย ที่เขาจับนะ ผมว่าเขาก็ทำเต็มที่นั่นแหละครับ แต่อาจจะมีเจ้าหน้าที่หน่วยหนึ่งที่ปล่อยเข้ามาหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นเขมรจะไม่เข้ามาง่าย หรือว่าอาศัยพาสปอร์ตเข้ามา อาศัยว่าฟรีวีซ่าเนาะ เขมร ไทยฟรีวีซ่าลาว วีซ่าเขมรไม่มีใช่ไหมครับ ใช้พาสปอร์ตเข้ามาอยู่ได้ตั้ง 2-3 เดือน มันก็เลยเข้ามาง่าย ณ จุดนี้นะ ถ้ามีการแจ้งโรงแรมว่า เออ มาเที่ยว ทำเหมือนที่เมืองนอกเนาะ ถ้ามาเที่ยวจริงๆ อ่ะ ต้องแจ้งว่าพักที่ไหน จองโรงแรมหรือยังนะครับ ส่วนมากประเทศไทยไม่ได้เข้มงวดอย่างนี้ ส่วนมากก็จะถามว่าไปเที่ยวที่ไหนครับ อ๋อ ไปเที่ยวกรุงเทพก็คือจบแล้ว ไม่ได้บอกว่า เออ ขอใบจองโรงแรมหน่อย ถ้ามาเที่ยวจริงมันต้องมีโรงแรม ใช่ไหม เหมือนเราไปที่เมืองนอก ไปเมืองนอกก็ต้องจองโรงแรม พักที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมาก อันนี้เขมรที่เข้ามาทุกวันนี้ก็คืออาศัยพาสปอร์ต ถ้าไม่เข้ามาตามช่องธรรมชาติก็พาสปอร์ตเข้ามาผ่าน ตม. แล้วก็ฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุ กรีดกระเป๋า ฉกกระเป๋า แล้วก็ขอทานอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ นี่แหละครับที่สาวลาวบอกว่า คนไทยส่วนมากขอทานแดก นี่แหละเห็นไหม นี่คนไทยไหมเนี่ย ซะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์และก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ